Test เสียง one two three four โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม Spintires นะฮะ ก็วันนี้น้องๆขอกันมาเยอะแยะมากมายเลยนั่นคือรถไถ <laughs> รถไถนี่เป็นรถที่แบบว่า ถ้าแบบเด็กออกบ้านนอกบ้านนอกหน่อย หรือว่าออกแบบ ผู้ปกครองหรือว่า ทางครอบครัวทำไร่ทำนานะครับ จะเจอรถไถเยอะมากนะครับ ซึ่งผมก็อยู่บ้านนอกเหมือนกันนะฮะ รถไถนี่วิ่งกันให้ เต็มไปหมดนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นรถไถกันบ้างนะฮะ ดูซิมันแต่งอะไรได้บ้าง เนี่ยใส่เป็นยาง นี่อันนี้ยางปกตินะ อันนี้ยางแบบ นี่ล้อหน้ามีแบบ หนามหน่อยๆนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายนี่เป็นยางแบบ ข้างหลังมีโซ่ก็ด้วยเขาใส่โซ่มาทำไม งงไหม เขาใส่โซ่มาเพราะว่ามันจะได้มี แรงเสียดทานที่มากขึ้นนะครับ มันจะได้ วิ่งได้แบบหนึบกว่าเดิมว่างั้นเถอะ ส่วนอันดับต่อไปตรงนี้มีอะไรให้บ้างนะครับ มีถังน้ำมันให้50 ลิตรใส่เพิ่มไปฮะ อันนี้เป็น เทเลอร์ เหมือนจะเป็นน้ำมันหรือเปล่า น้ำมัน800 ลิตร แต่ใส่ไม่ได้อะทำไมกดใส่ไม่ได้วะ เอานี้ออกก่อน ไม่ได้เหมือนกันนะ กดใส่ไม่ได้ slot long to PST นี่คืออะไรวะ กดใส่ไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อันนี้ใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร จริงเนี่ย กดใส่ไม่ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ใส่น้ำมันไป 50 ลิตร เท่านั้นแหละพอ แล้วเดี๋ยวเราเอามอไซค์ไปวิ่งกันด้วยนะฮะ ก็อันดับแรกเดี๋ยวขอดู map ก่อนละกัน โอ้ย map อันนี้เป็น map The River นะฮะ ก็จะมีแบบให้วิ่งข้ามน้ำ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ แต่ความยากมันอยู่ที่ว่า รถเราจะรอดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ อันดับแรกเราจะ mark ไปปลดล็อก Type B กันก่อน มาครับ ไปปลดล็อก Type B กัน ไป สตาร์ทรถไถ นี่ เสียงรถไถนี่สุดยอดบอกเลยนะฮะ ปลดเบรกมือก่อน แล้วก็ลุย เดี๋ยวลองวิ่งกันแบบธรรมดากันไปก่อนนะฮะ นี่ธรรมดา นี่ธรรมดานะชิวๆนะฮะ วิ่งแบบ2ล้อหลัง วิ่งแบบ2ล้อหลังฮะ เยี่ยม เอ้ยแล้วเปิดประตูทำไมวะ <laughs> ประตูไม่ได้ล็อกนะครับ แต่คนขับรถไถนี่ลืมปิดประตูนะฮะ <laughs> สุดยอด ไปครับ ลุยลุยลุย ลงน้ำกันไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> มาถึงก็คว่ำกันเลยเหรอ โอ้โห สุดยอด คือบอกตรงว่าขับรถได้กากมาก <laughs> เอากลับไป เดี๋ยว โอ้โห เสียเซลล์เลยนะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ขับรถยังไงเนี่ย เสียหล่อเลยเสียหล่อเลย แหม <laughs> คือขับรถลงน้ำมาแล้วคว่ำไปเลยฮะเรียบร้อยเลยฮะ ไปครับ ยิงยาวยิงยาว ผมต้องออวิวแล้วล่ะ นะตรงนี้หนืดมากครับผม หนืดจริงๆ แล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันใส่อันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวใครรู้ช่วยเม้นผมด้วยละกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะ ไปครับยิงยาวครับยิงยาว ตรงนี้ไปได้อยู่ อันนี้ไม่ได้เปิด diff lock นะครับเพราะว่าทางยังไม่โหดมากเท่าไหร่ ก็วิ่งแบบ ชิวๆไปก่อน ตอนนี้น้ำมันเรามี150ลิตรนะฮะ เชื่อว่าวิ่งได้ไม่นานหรอก นะครับต้องเติมน้ำมันบ่อยแน่ๆเพราะว่าดูมันเนี่ย กิน9ลิตร เมื่อกี้เห็น9นะ9ลิตรต่อนาทีครับ สุดยอดไหมล่ะ โคตรแดกน้ำมัน <laughs> โคตรแดกน้ำมันเลยรถคันนี้ เดี๋ยว คือล้อมันไม่ได้หันกลับออโต้นะครับเวลามันลงทีมันก็หันทีด้วยนะ ต้องพยายามไปครับ ไปได้ไปได้ ได้อยู่ได้อยู่ วิ่งเกียร์2เกียร์3ไปเรื่อยๆครับ มาแล้วใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วโอ้ยทางข้างหน้านี่โหดมาก เปิด diff lock เลยฮะไม่งั้นไปไม่ไหวแน่ๆครับ ยาวไปโอ้โหรถไถเราโหดครับผมจริงๆมันมีหลายคันนะครับแต่ว่า ผมลงแล้วมันเป็น mod ทับนะครับ mod ทับตัวไฟล์เดิมนะฮะมันก็เลย เกิดอาการเขาเรียกว่าอาการอะไรอะ ทับตัวเก่าอะ งงไหมคือผมลงอีกตัวนึงตัวนี้ก็จะหายไปครับถ้าผมลงอีกตัวนึงอีกตัวนึงก็จะหายไปเอางงคุณละงง <laughs> ถ้าอยากเล่นตัวใหม่ก็ต้องลงอีกทีนึงนะครับ มันเหมือนเป็นไฟล์เดียวกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัว texture อะไรมันเฉยๆนะฮะ น่าจะประมาณนั้น ตอนนี้เราปลดล็อกแล้วเรียบร้อย ก็ น้ำมันอยู่นู่นนะครับ อยากรู้เดี๋ยว อยากรู้ว่าไทบี damage ขึ้นไหม damage ขึ้นอยู่ที่80นะครับ งั้นเราเอารถไถลากไปเลย เยี่ยมเอารถไถลากไปเลยครับ เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยรถไถลากอะไรไม่ได้เลยเหรอมีแต่ repair ได้อย่างเดียวครับ ซ่อมได้อย่างเดียวครับแต่ <laughs> เอาเติมน้ำมันได้ด้วย เหรอ เติมน้ำมันได้ด้วยเหรอหรือไง อ๋อตอนนี้น้ำมันยังมี0 ลิตรโถเอ้ย ทำไมเดี๋ยวมันทำไมไม่ขึ้นว่า เชือกทำไมไม่ขึ้นนะเฮ้ยงงอ่ะ ทำไมไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราเอาไทบีมั้งครับ ไทบีขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย ไทบีก็ไม่ขึ้นเชือกให้ครับ เฮ้ยแปลกว่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นปกติมันจะต้องมีเชือกให้ดิ ใช่ไหม งงว่ะ โอ้โหนี่วิ่งไม่ทันไร นี่วิ่งไม่ทันไรจมแล้วครับ โอ้ไทบีนี่เป็นรถที่กากมากเลย นี่ไงขึ้นเชือกแล้ว เยี่ยมยอด แต่ว่าต่อไม่ได้ เอาคันนี้ไป โอ้กดผิดกดผิด โอเค เดี๋ยวจอไทบีไปเติมน้ำมันด้วยนะครับ โอเคฮะเยี่ยมยอดลุยกันเลย มาครับลากไทบีไปที่ ปั๊มน้ำมันนะครับ ยาวไปยาวไป เลยว่ารถแข็งนะ รถไถเรานี่แข็งแกร่งครับผมบอกเลย ชิวๆฮะบอกเลยครับชิวๆ เริ่มติดแล้วครับเริ่มติดแล้ว เริ่มติดแล้วครับ วิ่งขึ้นมาทางนี้อ่ะ ก็ยังลากไหวอยู่นะครับ ยังชิวยังชิวอยู่ อ๋อวิ่งตามทางไปเรื่อยฮะเดี๋ยวจะถึงเอง เดี๋ยวถึงเองครับวิ่งตามทางไปเรื่อยฮะ นี่อยู่โอ้โหตรงนี้สุดยอด จมไปครึ่งล้อรถไถครับ เอาเลยฮะงานงอกครับผม อุ้ยโคลนตรงนี้หนืดมากบอกเลย ต้องเบี่ยงมาทางนี้ครับ ไหวไหมเนี่ย ดูท่าแล้วจะไม่ไหวนะครับ ต่อเชือกด้วยก็คงไม่ถึงนะครับผม ยังไงครับขึ้นไหม ขึ้นว่าท่านผู้ชมแต่อุ๊ยเดี๋ยว เราเอียงมันมากไปครับ เอียงมากไปเอียงมากไป ต้องมาฝั่งนี้ฮึบ ฮึบ ไหวไหมไหวไหมไหวว่า ต้องได้อย่างนี้ดิ ต่อไปต่อไปยาวไป ไหวครับนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วนะฮะ มาเติมน้ำมันกันก่อน รถไถนี่วิ่งชิวๆนะครับไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมากมาย เยี่ยมเติมน้ำมันเรียบร้อย ก็ ใส่ไปอีก50 ลิตรนะ เยี่ยมยอด มา โอเคลงตรงนี้แหละ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ เอาละครับต่อไปแล้วก็จะรถไถเรานะครับไปลุยน้ำนะแต่ว่าเราวิ่งทางลัดกันดีกว่านะ นี่ครับทางลัดของเรา นี่เราก็จะไปที่ ล็อกกิโลเลยนะครับ ลงน้ำแล้วก็ไปดิ่งที่ล็อกกิโลเลยนะครับภารกิจในวันนี้มีประมาณนี้นะฮะ ก็โอ้ยเดี๋ยว เราหาทางก่อนนะ อ้อมมาตรงนี้โอ้โหป่าทางนั้นเลย แต่น่าจะไปได้อยู่ ลุยเลยครับ อย่ารีรอ วันเวลาไม่เคยคอยใครเดี๋ยวมันจะมืดค่ำซะก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วด้วยนะฮะเราต้องรีบไป ยิงยาวครับยิงยาว นี่วิ่งออกมาเจอทางแล้วนี่โอ้โหโอ้โหยกล้อด้วยโอ้โหเฮ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำเดี๋ยว โอ้ยนึกว่าจะคว่ำซะแล้ว รถเรามาแรงจัดนะครับ เห็นทางข้างหน้าแล้ววิ่งตามทางดีกว่า รู้สึกว่าวิ่งตามทางจะปลอดภัยกว่านะครับ ยาวไปฮะ ยาวไปยาวไปท่านผู้ชม อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย อยู่ไหนแล้ววะ โอเคไปตรงนี้ได้เหมือนกัน วิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ขาด <laughs> มุกอะไรเนี่ย จะเล่นมุกอะไรเนี่ย นี่สุดยอดรถไถฮะ เราเปิด diff lock ไว้กับไอ้ตัวนี้ไว้นี่ กินสุดๆนะนี่ ถ้าไม่เปิด diff lock มันก็ไม่วิ่งนะครับ ทางมันโหดนะครับต้องเข้าใจ พอรถวิ่งอยู่ก็เปิดแค่นี้พอครับ แต่แค่นี้มันก็กินแล้วนะเนี่ยไป12ลิตรต่อนาทีแล้วอ่ะ แต่ถ้าแบบ 4 wheel ก็กินขึ้นไปอีกครับ diff lock อีกก็กินกว่าเดิมอีกฮะ แต่ไม่เป็นไรครับมาเรามาวิ่งข้ามน้ำกันดีกว่า โอ้โห เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงน้ำนะครับว่ามันชัดหรือเปล่านะฮะ โอเคดับเครื่อง ฟังเสียงน้ำครับ เป็นไง คือเกมนี้เป็นเกมที่แบบธรรมชาติดีมากเลยนะ คือระบบ พื้นโคลนเนี่ยทำได้เหมือนจริงมากครับผม ผมชอบตรงนี้แหละ นะฮะ แล้วก็รถแบบเวลาเปื้อนเนี่ยก็เปื้อนแบบเปื้อนจริงๆนะครับ ดูออกเลยว่ามันเปื้อนนะฮะ แล้วก็เวลาแบบเราจมน้ำไปแล้วใช่ไหมแล้วเราขึ้นมา มันเหมือนล้างรถใหม่ครับ รถเราก็จะใหม่ขึ้นเลยฮะ นี่แหละผมชอบผมถึงซื้อมาครับผม คือเป็นเกมที่น่าเล่นมาก แล้วช่วงนั้นมันลดราคาด้วยนะครับ ไปครับ ไปต่อฮะ นี่ขนาดสตาร์ทรถยังเหมือนของจริงอ่ะ สุดยอด ยิงยาวครับ ยิงยาว โอ้ย ตอนนี้รถไถเราเริ่มจมแล้วฮะ จมแล้ว จมไปเยอะกว่าเดิมนะฮะ เอาแล้วฮะ มิดคันแล้ว เรียบร้อย damage ขึ้นเรื่อยๆฮะ โอ้โห ไม่ขึ้นแล้วจ้า น้ำเข้าเครื่องมาแล้วครับ เรียบร้อยครับผม รถไถเราวิ่งไม่ได้นะ ไม่เหมือนวีโก้ วีโก้นี่ damage เยอะแล้วก็ ไม่ขนาดนี้นะครับ เอาละฮะ damage ขึ้นเรื่อยๆครับ รู้สึกว่าจะไม่รอดแล้วครับผม bye bye สตาร์ทเครื่องไม่ได้แล้วครับ เครื่องยนต์ broken แต่ว่า พังไปแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนไปเล่น มอเตอร์ไซค์บ้าง <laughs> มอเตอร์ไซค์ก็ใส่ล้อแบบวิบากได้นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นคนนะครับ นี่ ใส่อะไรได้ โอ้โห เยอะแยะเลย ใส่กระเป๋าได้ด้วยนี่อ่ะ ใส่คนซ้อนด้วยอ่ะ คนขับเอาแบบไหนดีอะ โอ้โห อัด3ครับ <laughs> งานนี้มาอัด3นะครับผม โอ้โห โคตรแนวเลยนะ มอไซค์อัด3อัด3เว้ย อัด3สุดยอดครับผม สตาร์ทรถ โอ้โห สตาร์ทนานมาก <laughs> สตาร์ทนานมาก นี่ มีระบบ diff lock ด้วย สุดยอด แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ มันเหมือนเอาหุ่นมานั่งมากกว่าครับ ก็ปลดเบรกมือฮะ แล้วก็ ไปกันเลย อ๋อ ยังไงครับ ยังไงฮะ <laughs> คนมันจะล่วงรถก่อนปะวะ มาฮะ มาฮะ อ๋อ ใครเพิ่มผมในชื่อเพื่อน ก็อยากเล่นด้วยกันก็ add มาก็ได้นะครับผม yamatum นะฮะ ชื่อ ID Steam นะครับผม <laughs> เดี๋ยว วิ่งไม่ทันอะไรเลย ดับแล้ว เห็นมอไซค์แบบนี้มีเกียร์ถอยหลังนะครับผม แน่นอน บอกแล้วแน่นอน นี่เอาเฮ้ยเดี๋ยว โคลนตรงนี้โหดมาก คือถ้าไปนี่จมน้ำตายห่าเลย แน่ๆเฮ้ยผมว่าจมน้ำตายแน่เลยวะ <laughs> เออยังไงครับวิบากโคตรนะ มาแล้ว <laughs> ดูจมน้ำหรือเปล่า เอาไหวไหมโอ้ยผมว่าไม่ไหวว่ะ ถอยหลังเถอะถอยหลังเถอะ <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่านะไม่อยากงานงอกนะฮะ นี่เรามาวิ่งตรงนี้ดีกว่านี่ผมว่าติดว่ะ ผมว่าร้อยทั้งร้อยติดอะ มา ติดแน่ๆครับเฮ้ยไปได้ว่ะ เอ้ยเจ๋งอะ เอ้ยล้อพ่วงมันก็หมุนด้วยนะ โอ้ย สามเกลอเจอผี เจอผีดงกล้วย <laughs> เอ้ยมันไปได้ว่ะเอ้ยเอาเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมัน repair ได้ด้วยครับ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง แต่ผมไม่รู้ว่าคันนี้ต่อเชือกได้เปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อน เอาได้ว่ะท่านผู้ชม ต่อเชือกได้แล้วก็ทำการ repair ได้ด้วยฮะ เฮ้ยเจ๋งว่ะแต่ว่ามันมีค่า repair อยู่นะครับได้แค่50 point อะไรประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งผมบอกว่าเลยว่าเจ๋งมาก คือถ้าผมไม่ลืมจริงๆนะผมก็จะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าเกิดว่า ผมไม่ได้แนบลิงก์ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับบางทีผมก็ลืมนะฮะ ยังไม่ทันแก่เลยชอบขี้ลืมนะครับ แต่ดีกว่าลืมขี้นะ <laughs> เกี่ยวกันไหม นี่โหดโหดมอเตอร์ไซค์ขาโหดมาแล้ว ไอ้เหี้ย ขาโหดครับขาโหด อัด3ด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไปแล้วอ๋อจมมาแล้ว จมขี้โคลนมาแล้วครับ <laughs> ตายคือ คนจมไปแล้วฮะ repair ได้อยู่นะ แต่ว่า สตาร์ทเครื่องไม่ได้แล้วครับคือรถมันพังแล้วฮะ เรียบร้อยครับผม จะต่อเชือกก็ไม่ได้ฮะ <laughs> คือมอไซค์มันวิ่งยากต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจว่านั้นที่นี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมต้องต่อเชือกไว้ตรงไหนสักที่ เดี๋ยวผมจะเล่นกายกรรมครับ อ้าวลืมปลดเบรกมือ น่าจะตรงนี้แหละปึ๊บ เยี่ยม แล้วก็ถอยหลังไป เดี๋ยวผมจะเล่นกายกรรมนะครับคอยดูรถกระตุกนะฮะ ตอนรถกระตุกคนมันจะร่วงหรือเปล่ารอดูกันนะ ปัก <laughs> ไม่เป็นอะไรวะ เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรครับท่านผู้ชม ดูสิ ปักไม่เป็นอะไรครับ ทีแรกคิดว่ามันจะเป็นอะไรนะ มาไปลุยกันต่อครับ แม่มอไซค์เราก็โคตรแรงเลยนะบอกเลย มาลุยกันต่อฮะ โอ้โหโอ้โห ไปได้ไหมไปได้ไหม ยังไงฮะไปได้ว่ะไปได้ว่ะ เฮ้ยผมอยากลองขึ้นเนินตรงนี้ดูครับ อยากรู้ว่าเราจะขึ้นได้ไหม ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต่อเชือกนะครับ แต่ว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยเลี้ยวทางนี้ดิเลี้ยวทางนี้ เอาแล้วครับ จมไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทำการต่อเชือกครับผม ทำไมต้องต่อกับตรงนี้ด้วยวะ ลองดูฮะขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นข้างบนนะผม ดึงขึ้นไปฮะสุดยอดปลดล็อกรางวัลด้วย <laughs> นี่ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โหเท่ไม่เบานะครับหมอมันมาต่อตรงนี้นี่ แล้ว ที่ให้กดเชือกไม่มีเหรอวะ มันขึ้นมาได้วะ เอาอุ้ย56 damage เอาแล้วไงถอยหลังยังไงเลยเนี่ยเอาติดครับติดพ่วงนะ ถอยหลังไม่ได้ด้วยเอาเวรกรรม เวรกรรม โอ้โหมันโหดอะไรขนาดนี้ นี่ขนาดเล่นธรรมดานะเนี่ย ถ้าเล่นแบบ hardcore นี่คงจะไม่รอดนะครับ อ๋อล้อฟรีครับล้อฟรีล้อไม่ต้องเสียตังค์นะล้อฟรีนะ <laughs> จะเล่นมุกอะไรนะครับ เกมนี้มันจะยากตรงที่มีกิ่งไม้นี่แหละกิ่งไม้นี่มันลดแรงเสียดทานนะมันเลยล้อฟรีตลอดนะฮะ ตอนนี้เราไม่รู้จะไปไหนแล้วขับรถเข้าป่าโอ้โห150กว่า damage 64 damage เอาแล้วไงล้อฟรีไปไหนไม่ได้ฮะ ขึ้นไปขึ้นไปฮึบ ฮึบมาได้อยู่ เลี้ยวเลี้ยวจะเลี้ยวเนี่ยจะเลี้ยว ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ไปต่อครับ คือมันไม่ได้ all wheel ไงมันแค่สอง <laughs> มันเลี้ยวไปเองอะ มันขับเคลื่อนแค่2ล้อ2ล้อไอ้ล้อหลังกับล้อพ่วงนะครับ เหมือนล้อหน้าไม่ได้หมุนด้วยนะเฮ้ยเมื่อกี้เกือบคว่ำเลยครับ อ้าวเดี๋ยวเลี้ยวดีๆสิพี่น้อง พี่น้องต้นไม้พี่น้องต้นไม้ โอ้โห109 damage เครื่องดับไปเลยฮะ นี่เปิดไฟด้วยนะ มาไปต่อไปต่อ โอ้เราก็เอาขับซะอลังการเลยนะครับเข้าป่า ไปต่อครับผม นี่ ขับตามทางบ้าง อุ้ยข้างหน้าน่าลองว่ะ มาดูครับรถเราจะลงน้ำแล้ว ดูซิจะไหวเปล่า ไหวไหม ไหวไหมครับ โอ้โหชิวๆครับผม โอ้ยแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ สุดยอด มีน้องมาเม้นบอกว่าพี่มันเปลี่ยนเวลาได้นะ คือผมก็ไม่รู้นะว่ามันเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดู มันเปลี่ยนยังไงวะ <laughs> มันเปลี่ยนยังไงวะ คือผมไม่รู้จริงนะว่ามันเปลี่ยนเวลาได้นะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยว่าทำยังไงนะครับ คือเพิ่งเล่นได้ไม่กี่นี่เองนะ ยังเป็นมือใหม่อยู่เลยนะครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เริ่มงานเข้าแล้วครับ เรียบร้อยฮะ ต่อเชือกทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้ว ซ่อมไปครับ ซ่อมรถได้นะครับแต่ว่ารถจะกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ต่อเชือกไม่ได้แล้วด้วยฮะ สตาร์ทเครื่องไม่ได้ด้วยนะครับ นี่ฮะจอยสั่นเลยครับ ดู <laughs> จอยสั่นทีเลยฮะ โอ้โหครับงานเข้านะครับ <laughs> ลงไปนอนกอง ลงไปนอนกองกันเลยทีเดียวโอ้โหแล้วตอนนี้มืดแล้วด้วยนะฮะ สุดยอดจริงๆครับผม โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อๆไปนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again โหมืดแล้วอะ มืดแล้วมืดแล้ว